สวัสดีค่ะ วันนี้เจอกันกับมณีล้อมเพชรนะคะ อยู่ในกระถางสีนะคะ ด่างทุกใบนะคะ คุณผู้ชม จะเป็นมณีล้อมเพชรแผงนะคะ เอามาจัดโปรโมชั่นนะคะ คุณผู้ชม วันนี้ให้กับลูกค้าในราคาพิเศษเลยนะคะ
นั่นคือก๊าซมีเทน อันนั้นคือปริมาณก๊าซเรือนกระจกมหาศาล
640 รวมส่งนะคะ 640 รวมส่งนะคะ
มันก็จะมาเข้าสู่เรื่องของเราต้องเข้าใจเรื่องของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง
ต้นนี้มณีล้อมเพชรแผงนะคะมี3 ใบนะมี 2 ใบนะคะกับอีก 1 หลอดนะคะ
ของพระเจ้าอยู่หัวอีกตั้งหลายๆเรื่องเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องเข้าใจว่าเรื่องภาคอุตสาหกรรมการเกษตร
อีกหลอดก็จะเป็น
ก็เป็นระบบการผลิตนะ
ด่างออกด่างเหลืองนะคะ
ของการแค่ไหน ซึ่งถ้าเกิดเราใช้สารเคมีใช้ปุ๋ยเคมี
เนี่ยค่ะ
อันนี้ก็เป็นการปล่อยก๊าซเรือนกระจกด้วย
640 รวมส่งนะคะมณีล้อมเพชรแผงอยู่กระถางสีนะคะ
แล้วก็เป็นการใช้พลังงานที่สูงด้วยต่อไปก็หมายถึงไม่ใช่แค่ภาคอุตสาหกรรมเนี่ย
ต้นนี้ก็จะเป็นมณีล้อมเพชรแผงเช่นกันนะคะ
มันจะปล่อยก๊าซเรือนกระจกมากน้อยแค่ไหน ผลิตอาหารแล้วมีของเสียของเน่าของอะไรต่างปล่อยก๊าซเรือนกระจกแค่ไหน
มณีล้อมเพชรแผงนะคะ 640รวมส่งนะคะ
เพราะฉะนั้นเนี่ย
อยู่กระถางสีนะคะ
แนวทางของเราตอนนี้คืออะไรครับ
ใบใหม่ออกมาก็ด่างนะคะคุณผู้ชม
เราต้องเริ่มซึ่งเรายังไม่ได้ทำต่อกรกับวิกฤตสภาพภูมิอากาศด้วยครับ
ต้นนี้ก็มณีล้อมเพชรแผงนะคะแม่สวยสวยต้นนี้ค่ะ
นะรับรองสิทธิเกษตรกรนี่คือเรากำลังพูดถึงประชากรส่วนใหญ่
ใบเขาจะออกทรงใบไทยนะคะ
ของคนไทยเลย
ต้นนี้ขายอยู่ที่
ในการที่จะเข้าถึงทรัพยากรและเปิดให้คนเหล่านี้
540รวมส่ง
คุณสิริมาเขาจะมี
540 รวมส่งนะคะ
ขนาดฮะจากภาคบริการ
มณีล้อมเพชรแผงนะคะต้นนี้ก็แม่เดียวกันนะคะกับต้นเมื่อสักครู่นะคะ
กลายไปเป็นภาคเกษตรแล้วในช่วงโควิด นะตอนนี้เราเริ่มกลับกันแล้ว
540 รวมส่งนะคะ
นะผมไปต่างประเทศมา นะครับไปญี่ปุ่น
ต้นนี้มณีล้อมเพชรแม่เขาจะออกม่วงๆนะคะคุณผู้ชมแล้วก็จะมีหลายสีด้วยนะคะ
นี่คือพลังที่สำคัญนะว่าเขาจะมีส่วนร่วมอย่างไรในการปรับตัว หรือลดลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกในภาคการเกษตรนะครับภาคอุตสาหกรรม
ต้นนี้ก็
ภาคบริการต่างๆทั้งหมด
570รวมส่งนะคะ 570 รวมส่งรับรองว่าสวยแน่นอนนะคะต้นนี้นะคะ
เหล่านี้ครับ สิ่ง ก็
ต้นนี้ก็มณีล้อมเพชรนะคะมณีล้อมเพชรแผงนะคะแม่สีม่วงนะคะต้นนี้นะคะ
ต่างๆเหล่านี้ซึ่งผม พูดมาทั้งหมดนะครับคุณจิติมาครับ ผมอยากจะบอกให้พวกเราทุกคนนะมีความภาคภูมิใจว่า
เนี่ยค่ะด่างนะคะด่างหลายใบ
ในดัชนีชี้วัดความยั่งยืน
1 2 3ด่าง 3 ใบนะคะ
ของ UN นะครับ
คุณผู้ชม
เราเรียกว่า UN SDG
ใบล่าสุดนี้ก็ด่างนะคะ เนี่ยด่างอยู่ตรงกลางนะคะเนี่ยค่ะ
17 ข้อ 17 ข้อซึ่งก็มีการวัดกัน
ต้นนี้ขายอยู่ที่
นะครับหลายหลายมิติเลยเรื่องของ climate change เรื่องของการใช้ทรัพยากรทางน้ำทางบกต่างๆ
380 รวมส่ง 380 รวมส่งท่านใดสนใจรีบๆนะคะ
เหล่านี้ ผม
มณีล้อมเพชรแผงนะคะ
เราพูดถึงในระดับอาเซียน
อันนี้แม่ออกเขียวมรกตนะคะ
เราลองทายกันดูว่าเอ๊ะ ประเทศไทยของเราเนี่ย
อันนี้จะเป็นลุ้นด่างนะคะผ่าจากแม่ด่างแม่สวยนะคะ
ทำได้ดีขนาดไหนในอาเซียน ในเรื่องของดัชนีความยั่งยืน
ขาย 180รวมส่งค่ะ
ที่ถือว่าของตัวความยั่งยืนตรงนี้ครับ
ต้นนี้ด่างนิดๆนะคะ คนไหนไวคนนั้นได้นะคะ 200 รวมส่งมณีล้อมเพชรแผงนะคะ
ตบมือเลยครับ
แม่ออกเขียวมรกตออกดำๆด้วยนะคะอันนี้น้ำเมืองนนท์นะคะ
เพราะว่าส่วนใหญ่ส่วนใหญ่ความที่ประกาศ ธุรกิจ
ใบใหม่ออกเป็นด่างเหลืองนะคะคุณผู้ชม
ของ SDG เราลองดูซิว่าในนั้นปริมาณคาร์บอนตรงนั้นแค่ไหนได้
แล้วก็อันนี้จะออก
อย่างไรนะ
ด่างแดงด่างชมพูนะคะคุณผู้ชม
ในภาคบริการอุตสาหกรรมการเกษตรทั้งหมด
ต้นนี้ขายอยู่ที่ 380 รวมส่ง
แล้วตรงนั้นเอามาคิด มันมีระบบแล้วนะครับ มีองค์กรก๊าซเรือนกระจกก๊าซเรือนกระจก
380 รวมส่งเป็นด่างนะคะน้ำเมืองนนท์ด่างนะคะคุณผู้ชม
มหาชนเป็น Public Organization
ด่างเหลืองนะคะคุณผู้ชมอยู่กระถางสีนะคะขอบคุณมากนะคะ
ที่มาจับในเรื่องนี้ นะครับแต่ว่าวันนี้ครับคุณจิติมาครับประเทศไทยของเราอันดับหนึ่ง
วันนี้ขอ จบเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณมากๆค่ะสวัสดีคะ
อันดับหนึ่งนะครับในเรื่องของดัชนีชี้วัด่ ความ